สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน เบิดสุผู้สุคน พ้อกับช่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง ยามเช้า ฝนกะตกแต่เมื่อคืนนี้ ยันเช้าเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็ยังบ่เซาพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย วิวทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยามเช้าๆ พี่น้อง ฝนยังตกอยู่เลย เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหว ลมเย็นว้อยๆ พี่น้องเอ้ย เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ วือวืออยู่ ลมก็พอลม ฝนก็พอฝนพี่น้องเอ้ย หมากข้อดกพี่น้องปีนี้ โอ้ ต้นบักใหญ่ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ตื่นเช้ามาว่าสิเมือหาน้องแทนพี่น้องเอ้ย น้องแทนกะไข้ขึ้นสูง เอาไปหาหมอค่ำวานนี้ เฮากับน้องแคท เจ๊ดำ บ่าวลิกพาไป นอนอยู่บ้านโนนสูง ผู้บ่ได้มา ตื่นเช้ามาว่าสิเมือหาหลาน ฝนตกลัดพี่น้องเอ้ย เมือบ่ได้ ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ยันเช้าเลย ยังบ่เซา ท้องฟ้าครึ้มขนาดเลยพี่น้อง ไคแต่ไฟบ่ดับพี่น้องเอ้ย คันไฟดับนี่ โอ้ย ตายเลย ฝนตกแต่เก่าน่ะไฟดับ แต่แปลกพี่น้องเอ้ย มื้อคืนนี้ทั้งตก ฝนตก ทั้งฝนทั้งลม ฟ้าฮ้องฟ้าแตก ไฟบ่ดับ บ่มีไผออกแต่เฮือนจักคนเลยพี่น้อง หมู่บ้านบ้านน้องเอินบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง บ้านน้อยๆ ฝนตก อุ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง ลม เสียงลมพี่น้องเอ้ย เสียงลมวือๆ อยู่พุ้น เห็ดส่ำสิออก หน่อไม้ก็ส่ำสิออกพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ลงไฮ่ลงนา ตกกล้าพี่น้อง ฝนดีปีนี้พี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย สนั่นหวั่นไหว นกก็บินเซินไปเซินมา โอ้ มาเทิงฟ้ากับพี่น้อง ครึ้มดำก่ำ แต่มันก็ค่อยๆไหลไปพี่น้องเอ้ย แต่ฝนมันก็ตกคือเก่า เฮ้ย หนาวพี่น้องหนาว ทางพี่น้องฝนตกอยู่บ่เด้เนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ชมท่งไฮ่ท่งนา โอ้ พี่น้อง ป่าหมอก ป่าพี่น้องเอ้ย อยู่ลุ่ม เขียวงามอุ่มทุ่ม เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เมื่อคืนนี่ก็จนเดิกจนดื่นพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งได้มา แต่บ้านโนนสูง แต่บ้านเจ๊ดำพู้นแหละพี่น้อง เถียงนาเจ๊ดำ เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกยิบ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  บรรยากาศกำลังดีพี่น้องจ๋า หวานทะแม่ เดี๋ยวฝนตกเซาพี่น้อง เลาะท่งพี่น้อง เลาะท่งเลาะท่า ทางเข้าหน้าบ้านเฮากับพี่น้อง น้ำเต็ม โอ้ น้ำท่วมทางเข้ามาแล้ว ป๊าด โพดโพว่าเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ย สนั่นหวั่นไหว ถ้าแม่นกลางคืนไปเยื้องพี่น้อง แต่วันนี้มันเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตกยันเช้าเลย เมื่อคืนก็ฟ้าฮ้องฟ้าแตกก็บ่กล้าไปพี่น้องเอ้ย ย้าน คือสิบ่ได้ไปทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ หมู่บ้านก็ล็อกดาวน์เบิดแล้วพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้บัดนี้ กักโตเฮือนไผเฮือนมัน ปิดเบิดพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านไผบ้านมัน นกงอยแถวเสาไฟพี่น้อง ไดเท่าแม่ กอกเท่าแม่ก็เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนหมดแล้ว ป๊าด พี่น้อง หมากค้อ อันนี้คือหญ้าพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในทุ่งนาข้างเฮือนเฮา แต่ว่าบ่แม่นนาเฮาดอกพี่น้องเอ้ย นาเขา ใกล้เฮือนเฮาก็แม่น แต่ว่าบ่แม่นนาเฮา โอ้ย เขียวงามขนาดเลยพี่น้อง รถไถก็ขี่แข่งฝนพี่น้องเอ้ย จักรถไถไผ โอ้ นกก็บินเซินอยู่ เป็ดเล่นน้ำ ลองพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแนวนี้หายากเด้อพี่น้องเอ้ย หมากค้อพี่น้องเอ้ย โพดโพหมากค้อดกพี่น้อง โอ้ โอ้ โพดละหมากค้อ เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุหม่องสุบ่อนเบิดสุผู้สุคน นอกประเทศในประเทศต่างประเทศ ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆ เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย